สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มาจ้ะ อาหารเดิมๆค่ะตำบักหุ่ง <laughs> ปลาหมึกทอดปลาหมึกแห้งทอด ตำบักหุ่งข้าวปุ้น คอยเบิ่งข่าวเทพพิทักษ์แล้วคอยเลือโตน เสียดายโอกาสแทน โชคดีขนาดไหนแล้วเนาะ ที่พจน์อานนท์เขาเอาไปเล่นหนัง ซอยเหลือ ดังแป๊บเดียวเองเนาะ ร่วงแล้วอะ นั่นแหละนะ สันดานคนพี่น้อง ถ้ามันบ่แม่นสันดานที่แท้จริง ของมันจักมื้อนึงมันก็ออกมาเอง เฮาบ่ซ้ำเติม ให้กำลังใจ ต่างคนต่างเหตุผลเนาะพี่น้อง เฮาบ่สามารถไปรับรู้ได้เรื่องปัญหาของเขา อาหารโปรดจ้ะ ส้มตำ เผ็ด ผู้เพิ่นบอกข่อยบ่ค่อยกินผักกินค่ะ มีผักหยังก็กินผักนั่นนะ บ่ได้มีผักมากมายก่ายกองแบบจะต้องมากองใส่ พะรุงพะรังพูนจาน เราบ่ได้กินขนาดนั้น กินเบิดผักนี่ มื้อหน้าอยากกินผักหยังก็ไปซื้อเอาใหม่จั่งซี้จ้ะ
Tämä on hyvä.
อันนี้ดีเพิ่นนะ เบียร์ รู้จัก
Hallo. Terve. Kotona. Ei oo vodkaa. No ei kyllä paljon tarvii.
ก็กินนี่ครับอ่ะ วัดกะ
Ei oo vodkaa. Ei.
หมูกำลังสิมา
Olut on, on.
เขามากกันแล้วรอบนึง หาซื้อของ
Joo, minä alkaa tekemään vodkaa. <laughs>
ที่เราซื้อเบียร์
No niin, nähdään kohta.
ค่ะบ่มาบ่อยากออกข้างนอกพี่น้องเอ้ยหนาวแห้ง หนาวอยู่ในบ้านใส่เสื้อมันหนาว แอร์บ่ค่อยทำงาน แอร์อุ่น
Ö.
มาให้ต้องมาหัวนอโต้ยมี ลืมอ่ะ อืม บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะจ้ะ เมื่อก่อนมักมักกินปลาหมึกแห้งเดี๋ยวนี้คือบ่ค่อยมักจั่งใดบุ กินแล้วมันเป็นมันมัน มันเป็นบ่แซ่บน่ะ มันออกขมขมนิดๆจั่งใดดอก
Äiti laittaa.
Niin se, tämä totta. Näyttää sinun kaveri tämä.
บอกอ้วน คนเข้าใจภาษาฟินสิรู้ว่าอีหยัง บอกอ้วนบอกว่า อ่า บ่รู้สูบ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะอ่านให้ฟังเด้อ Tupakka
Kaksi minuuttia. Olut neljä minuuttia. Yksi työpäivä.
Oota, mä lukea. Tupakka lyhentää elämäsi kaksi minuuttia. อันนี้แปลว่า ดูดบุหรี่หนึ่งตัว คุณเสีย เสียเวลาเสียอนาคต <laughs> ไปสองนาที เอ่อ ตัวปี Lyhentää elämäsi neljä minuuttia. กินเบียร์ไปหนึ่งกระป๋อง เสียเวลาเสียอนาคตไปสี่นาที เวลามาแปลว่า แปลว่าชีวิตอนาคตอีหยังประมาณนี้แหละ Työpäivä <laughs> Työpäivä yleentää
Lyhentää.
lyhentää elämä elämäksi elämäsi kahdeksan tuntia. <laughs> ไปทำงานเสียเวลาเสียอนาคตแปดชั่วโมงต่อมือ <laughs> สรุปแล้ว สรุปแล้วดูดบุหรี่เสียอนาคตไปสองนาที กินเบียร์เสียอนาคตไปสี่นาที ทำงานเสียอนาคตไปแปดชั่วโมงก็ได้ <laughs> ขำๆเด้อพี่น้องอ้าวอ้วน
Tämä hyvä.
ขำๆกรอนขี้เหลา
Oikein. Tämä oikein.
มันบอกถูกต้องเพิ่นว่าเด้อปลาหมึกติดแขว
Mm. Mm. Kyllä.
เพราะเต่าอ่อนหวานดีดี อืมกล้วย <laughs> ซื้อมาตำแต่โดนๆดำละ ครับ เผ็ด เอาน้ำจีนกันเด้อ เดี๋ยวอัดคลิป กินแล้วสิไปเบิ่ง เทพพิทักษ์ต่อ เหลือโตนแล้ว สรุปแล้วจังใดอีหยังจังใดเนาะ ถูกตัดออกเลยว่าติบ่ให้เล่นหนังอีกแล้วว่าติ โอ้ยเนาะ หัวแต่ดังคราวเดียวนึงคือออกลายไวแท้ จังว่าเนาะคนบ่เคยมีบ่เคยเป็น อามิต้าอยู่ค่ะ
Jolli.
เอาการ์ตูนอีหยังมาให้เบิ่ง <laughs> อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเหล้ากินเอง
Tämä on hyvä.
อีหยังมื้อนี้ <laughs> เพิ่นอ่านเพิ่นบอกว่า มื้อดีพ่ออีหยังประมาณนี้แหละ <laughs> คือว่าอีสาไปว่าแปลว่า
Mm. <laughs> Anna tänne se.
อ่า แปลว่าเอ่อ วันที่ดีของพ่ออีหยังประมาณนี้แหละ
Iso.
เสียเวลานำการ์ตูนด่วนพี่น้อง <laughs> ผู้ลางคนกดหนีกูไปแล้วอยู่เบิ่งมึงกินแซ่บๆเอาอีหยังมาให้กูเบิ่ง <laughs> เอ้า
Julli.
ยุลลีนี่มิ
Tämä Julli.
อ่ายุลลี ยุลลีพุ่นนะซื้อการ์ตูน
Naisia on vaikka on hyry. Älä, älä minua kato.
เอ้ยเจ้าเลย
Menee Veikkosen henki.
Moi, mä oon vasta tokaa kertaa täällä.
Ootappa vähän. Menikö se Sirpa tuonne kuitenkin?
Julli, muistat sä mua? Mieti, vaalea tukka ja vaalea.
Sori, sori. Meillä on kohta tuppirinki.
Mä voisin tarjota pisset.
Hemppa, me olemme jo myöhässä. Häh? Myöhässä?
Anna halata. <laughs> Ei ole kukaan ymmärrä suomen kieli minun kaverille.
Viimeksi oli ekana tupessa.
มื้อนี้วันเกิดเขาเขาขอ ขอหยังฮู้บ่
Eipä menoksi.
ขอเมียอย่าจมเด้อเพิ่นว่าเด้
Katto, mitä äijät? Eikä päivää. Istukaa pöytään.
เมียห้ามจมมื้อหนึ่ง <laughs> ว่าปานข่อยจมทุกมื้อห้ามจมมื้อหนึ่งเด้อเพิ่นว่าเด้
Yksi kerta voi vaimolle tekee.
อืม มากอบแกเลย
Eikö sä katokka, kun riisuu housuja?
No niin. Mm.
Mitä no niin?
Ah.
Hmm. Hui.
Darling, put cream your leg. It's really bad, very bad there.
Joo joo.
Tosi punainen.
Mm.
Miksi et laita?
Ei jaksa nyt.
Hmm. Laita.
Joo joo.
เป็นผื่นคันอยู่หน้าแข้งบ่แม่นหน้าแข้งดอกทั้งด้านหลังขาสองข้างเลย บอกให้เราไปทายา
Mä joka päivä joka ainoa aamu seitsemäksi men. Teen mä siksi vain, koska kulta mä rakastan sua. En mä muuten töitä tekisi.
ร้องเพลงร้องเพลงบ่ม่วนดอกผัวข่อยร้องเพลงเหมือนคนอ่านหนังสือ ไปแล้วค่ะ เวลาเบิด ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันกินข้าวแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ คติเตือนสอนใจห้อง ถ้าเฮามีโอกาสที่ดีเฮาอย่าเฮ็ดโอกาสตรงนั้นให้มันหลุดลอยมือไปนะคะพี่น้อง ดูแลและรักษาให้มันดีๆไปก่อนเบิดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ